กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สาวจ่อยก็ห่างหายไปกะนานพอสมควรเนาะเฮิงพอสมควรเนาะห่างหายไปกะ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ย่างออกพุ่นแหละย่างออกทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ นี่เฮาก็สิออกไปนาแม่ แม่เฒ่าแอหั่นแหละ สาวจ่อยก็สิออกไปยังเนาะพี่น้องอยากฮู้บอกก็ไปลุ้นนำกันอยู่หน้าแม่เฒ่าแอเลยเนาะ สาวจ่อยก็ บ่พาบอกนะพี่น้องก็ยังสิบ่ บ่ทันได้บอกพ่อแม่พี่น้อง ปานใดเนาะ ตอนนี้สาวจ่อยกำลังย่างออกไป ก็สิเป็นเวลา สายแล้วพี่น้องสิบโมงแล้วเนาะ มาถึกทางอยู่บ่พี่น้อง นี่เนาะ ฉันจะกมาถึงอยู่ได้ น่าสิออกทางนี้แหละ ก็ยินแต่เสียงคน เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เจ้าก็สิตามห้อยรถอีแตนไปนี่แหละเนาะ ก่อน แล้วไปแยกได้บัด แยกนี่บ่ หรือแยก น่าจะเป็นแยกนี่ ไปแล้วแยกนี่ลองเบิ่งเนาะตรงแยก เราจะก็ลองมาเบิ่ง อันมีแต่ห้อยงัวห้อยควายนี่พี่น้อง มาหาเฮ็ดก็จะเป็นป่านี่แหละสะจ่อยมา หรือว่าเลอกายเลยบ่ หรือว่าขอนน้ำ อืม นี่นะลูกทอง มันบ่แม่นบ่จัก เนาะ โอ้มีเห็ดด้วยพี่น้องเห็ดออกเลยนี่ ถ้าตัวอย่างมากก็เห็นเห็ดเนาะ อืมก็เห็ดหลายดอกอยู่เด้อพี่น้อง นี่ เห็ดออกพี่น้องเอ้ย นี่ดอกนี่ค่ะ อืม คักอะไรพี่น้อง มันนี่สิเป็นป่าเห็ด เนาะ ได้เห็ดได้พี่น้อง หาเบิ่งอีกก่อน พ่ออีกแล้วพี่น้อง อืม หาแนวใส่กันพี่น้องแล้วก็หยิบใบตองแล้วเลยเนาะเราก็เอาใบตอง ใส่ใบตองไว้เฮ็ดพี่น้องแล้วเจ้าก็สิเก็บอีกเนาะ กำลังพ่นดินพี่น้องนี่ อืมกำลังขึ้นเนาะ ยังมีอยู่เด้อพี่น้องนี่ เอาอีกก่อนพี่น้องนี่ดอกนี่ เอาเอิ้นเฮ็ดน้ำหมากแล้วว่านี่พี่น้อง ดีกว่าบ่มาเนาะ ได้เฮ็ดอีกพี่น้อง โอ้ยเน่าเลยสิ เห็นอีกเลยพี่น้อง อืมคักเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้เน่าเนาะ นี่ กำลังบาน บานหลายดอกเลยพี่น้องเอ้ย เอาก่อน เอาไปแกงก็แซ่บ นี่ดอก อืม บ่มีคนหาพี่น้องเอ้ยก็พออยู่หาก็พอได้กินอยู่ เฮาก็ตั้งบ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดดอกพี่น้องเอ้ยย่างไปมันถึงเห็นเนาะ พ่ออีกเลย พ่ออีกพี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง พ่อแต่ละดอกสองดอกเนาะ หามาอีกก่อนเนาะ จักสิมาถือทางหรือบ่ พ่อเลยพี่น้องนี่ เฮ็ดน้ำมากนะว่าห่างมาไกลเติบเลยเนาะ กาสิตีกลับพี่น้องเพราะว่ายัน เขาเจาะย่าง ลงทางเนาะ เพราะว่ามันมีซองแยกมันเขาเจาะมาค่ะ เลยที่ย่างแยกนะไกล น่าจะฮอดหน้าเพิ่น อันนี้จะเป็นหมู่จะจอยมาหาเห็ดทันเลย เราก็สิกลับไป ทางนั้นพุ่นแหละพี่น้อง เอารถเนาะ เห็ดขาวก็ออก สมปีเห็ดพี่น้องเลยมื้อนี้ อันนี้มันเอาบ่ได้เนาะมันอยู่ในอันน่ะ มันในหลืบ เห็ดขาว เอาบ่ได้จัง เอาบ่ได้เอา เด็กพี่น้อง เห็ดขาว เอาไปใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บ พอเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เห็ดก็ได้หลายเติบเนาะ ทำแม่นจะกะสิรีวิวเข้า ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ หน้าไผว่านี่ เฮ้ย หน้าไผว่า หน้าไปนอกบัด คือบ่แม่นเลย ฮอดหน้าเศร้าเตยพี่น้อง อัปเดตเขาในนาเพิ่นก่อน ว่าจะฮอดหน้าแม่แม่เฒ่าเองขลาดมาฮอดหน้าน้องเตยพี่น้อง มา <laughs> น้อยๆหัวควัน <laughs> อะไร คือแท้ๆกินบ่ขนมอยากบ่ขนม มูมีขนมและมาป่ามาดงไว้สิถือขนม
โอ้ยมีมาม่ามันเอาให้คนละให้มา
ปัก ปัก
อากระต้มเบิ้ลมาเช้านี่แหละยอมให้คนกินเดียวคน
คนกินผู้เดียวนั่นค่ะ อืม เออมีมาม่าสี่ห่อยอมกินผู้เดียวบ่ บักหลากินผู้เดียวบ่ มาม่าสี่ห่อบักหลากินผู้เดียว บ่ให้เอื้อยน้องกินน้ำบ่ หึ จะเป็นคือแท้เนาะ เห็นลักไปตอกลักงัวบ่นี่
ไปหลอกเจ้ากระพอแกงงานนอน
เออคนนั้นสิพ่อแกงอยู่ไปหลอกติ ค่อยแค่ย่างผ่านๆซื่อๆเด้ในริมทางค่ะ
แล้วหน้าอัน พระเอได้
เออสิไปหน้าสิไปเบิ่งมาขลาดมาพี่
อ๋อมาได้ลูกเนี่ย
มาแล้วเลยดู
จักโตค่ะ
อืมไปเบิ่งมา
ถามเจ้าว่าไปหุ่นไปหุ่นมาพี่พี่
ไปพุ่นไปพุ่นยังบ่ทันฮอดมาซ้ำ เอ้ยมาผิดทาง เอ้ยมาบ่ถูกทาง
ได้นี่ก็ย่างขึ้นไปหลายวิกแล้วนี่ ย่างขึ้น
ตีกลับขึ้นมา ตีกลับขึ้นมาแหละจังว่าได้เฮ็ดย่างไปทั่วทีป บัดนี้มันบ่แม่น ตามห้อยรถอัน
ภาษาอยู่บ่คนใบ
ฮะ
ไปจักภาษาอยู่บ่
ฮู้ได้มันเอาเห็นเออ
มานี้เออมาแต่พุ่นนี้
อือ มาแต่พุ่นแหละ
มือนี้
อืม
ตามไผ่เลย
โอ้
เป็นมา
เจ้านอนหน้านั่นแต่ละมื้อ
นอนนะอะไรมึงเนี่ย เตียงเตียงก็แล้ว
อืม เที่ยงหมดแล้วเที่ยง
ต้องเติมนะ
เที่ยงเพิ่นก็บ่แล้วพี่น้อง เพิ่นก็
ลมอบลมอบลมอบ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 
อยู่แบบ
หนาว หนาวเนาะถ่ายเด้อ
เพิ่นก็บ่ได้มีปานใดดอกพี่น้องเฮือนเพิ่นเที่ยงหน้าเพิ่นก็ยังบ่ได้แล้วเนาะ
ไปหาเสื้อมาให้เด้อ หนาวเนาะ
แน่ไม้ตอกของตาก็ยังบ่มีพี่น้อง เวตาญาติลูกเพิ่นล้มป่องนะพี่น้อง บ่มีไผใจบุญศรัทธาเลยบ่บ่มีพ่อใหญ่ใจบุญซอยบักหลาบ่สิ
ลี่เลย
มุงลังกะสีเทียงนา
จัก
กับไม้แป้น
จักชื่อชื่อยังชื่อยังจักชื่อข่าวจักหาชื่อทั้งกะซีบ่ได้เลยบางทีก็บ่พอเลย
เนาะ น้ำกินเพิ่นก็บ่มีเนาะเพิ่นก็กินน้ำฝนเวลาฝนตกก็ตกน้ำใส่คานะพ่อแม่ เพิ่นสุกหน่อไม้พี่น้องเฮาก็ยังบ่ทันได้กลับ แม่ เหยียบขี้ควาย
หาที่สุดน้ำมันกันเด้อ
บักลาเหยียบขี้ควาย จะเอ เห็นคอยเบิ่งอันหมอหน่อไม้เพิ่นเพิ่นก็มาส่องเบิ่งพี่น้อง ส่องเป็นต
ผ่าสอง
ผ่าส่อง
ผ่าสอง
งามขนาดกองก้นส่อง นี่
คำค่ะคำค่ะ
ฮะ
โอ้ ยิงปตีนใส่หมอแล้วบัดนี้
เต้นเต้นเต้น
สบายดีแม่เต้ย
เต๊กเต๊กเต๊ก สบายดี
บ่ได้ไปทางใดบ่ของมือนี่นี่ไง
ไม่ได้ไปใช่เลย
<laughs> เลี้ยง
ไม่ได้ไปใช่อยากลูกน้อย
เลี้ยงลูกอยู่ให้อยู่หน้าเนาะ เข้าในหน้าเพิ่นกะ แดงหมดเลย
บ่มีปุ๋ยใส่แล้ว แดงหมดเลย ตัวดำใหม่ๆให้กระเต็กฮะ
มันแห้ง ก็แดงนี่เลยพี่น้องบ่ค่อยงามเนาะ
อันนั้นเสียเกิบนะ
สาวๆอยู่เถียงนา ได้ยินเสียงปวกอยู่ในใบตองสี่บอกนี่นี่
อย่าจกอย่าจก
ยังอ่ะ ไปใช้เลยนะ
เอาน้ำ
ตักน้ำก่อน
เอาน้ำเอาน้ำมาเลย เดี๋ยวจะไม่ ไม่จริง
ลูกเพิ่นกสิลินอันเครื่องขึ้นน้อยให้เบิ่งอย่านับ
คนย่าน้ำคนเหี่ย
อย่านับเพื่อน ตอนไปให้แล่นติ๊งติ๊งติ๊ง ตอนมาเลยโอ้วิธีวิทันขนาด เวิ้งอีกได้บ่อย่างหลัด อย่างเวิ้ง เพิ่นก็ได้น้ำมาเลยเนาะ นี่นั่งนี่นี่ เห็นได้บัดนี้ อืม
นี่
เห็นได้บัดนี้ ใส่น้ำลายแท้ตำได้บ่
อืม บะ
พี่ค่ะพี่
นี่สากตัวดำนี่
อาจารย์นี่
ดำ
เอาออกตัวหนึ่งเอาออก
นี่
เออ
อืม
เอาเดี๋ยวไม่เด้อ
อืม เอาตัก
เห็นแล้วยัง
ตักคนละเอาเพียงให้เพิ่นอันนี้นี่นี่ตำนี่นี่ตำน้ำไม้นี่อ่ะ
นี่ตำหน่อไม้นี่ตำ
เอาตำตำตำไปดิ
ตำมันมุน
ตำ เออเอาก้อย
ตับโคก
จับดีๆนะก้อย
มากี่ลายนะ
ตำบักละ
ว่านะไม่ตีจะโตฟังอ่ะ
ตำอืม
ห้ามา สี่มา
ตำปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
สี่มา
ตำเลยสิ นี่ นี่ ตำอืมตำมันนี่อ่ะตามที่จับให้ ตะนี่ตำมันหนึ่งเออตาม เออ นี่
ไปไม่เตยไปดึงเอาพังเพราะว่าเราตีตะไคร้บกตีตีตีตะไคร้บอย่าง
หืม
แหลมน้ำรถ
เช็ด ไปเลยพี่น้องผู้ ไปเก็บใบบักสังน้ำเอื้อยเลย ฮู้แดดก็บ่ได้อยู่แลนติ้งติ้งแล้วเนาะนะ หมวกก็บ่ใส่
ไพ่อะไรป้านี่ไพ่ไพ่
ไปบักละขึ้น เต้นเต้นเต้น
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมามา
ตอนนี้เพิ่นกระปุงเลยเนาะพี่น้อง
มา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  มาตำมะพริกเลยนี่ สุบน้ำไม้เขาก็จี้มะพริกมันก็ตกตาราง
นั่น ตกตารางซ้ำ <laughs> ตกไหม ตกตารางแล้วมาเบิ่งประเทศกินตอนเที่ยงเนาะ
อืม
ลากินได้บ่นี่
แบ่งเอาให้มันได้ปะดิ
อืม
เอออย่าพานั่งลูกอย่าพานั่งอย่าพานั่งอย่าพานั่ง อย่าพานั่งอย่าพานั่งนี่นี่แม่สิแบกลงให้นี่
ต้องกินน้ำมันผมได้
โอ้โหอ่ะอ่ะ จะจับก่อนน้อง อ้าว
มากินแต่มากิน
เฮ็ดได้อีทำไมเฮ็ดได้โกโก้ก็จะดึงผมแม่ยายายา
มา
มากินสมองหน่อยน้อย เอิ้นเอ้ยกินน้ำไปเอิ้นเอ้ยจอยกินน้ำไป
ได้
จอย
หืม
กินข้าวเด้อ
เออ กินก่อนอืมกินก่อน
กินข้าวเด้อวะดู มาดูล่ะ
มาเด้อกินข้าวพี่น้องสิไว้
มาดูกินข้าวเด้อ
มาซีมึงดูแซ่บอยู่บ่
แซ่บแม่มาแล้วมาซิมแล้ว ต้นข้าวมาซิมแล้ว ถ้านั่งเพิ่นเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดกินเนาะ กินข้าวเต้ยกินข้าว
มากินข้าวมา กินข้าวเด้อพี่น้อง
โดย
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
โดย
กินข้าวเที่ยงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง
นั่งดีๆนั่งดี
เอิ้นเอิ้นได้ไหมเอิ้นเอิ้นกินข้าวไหม
กินข้าวเด้อพี่
มาเด้อ
มาเด้อ
น้อง ข้าวเด้อได้แต่ข้าวเด้อยังบ่ได้เบิดถูกความดอก
กินข้าวเด้อเพิ่นน่ะ
เอิญกินข้าวได้ไหม
ยังปากบกเลี้ยง
มาเด้อ
มาเด้อเพิ่นว่า
มาเด้อพี่น้อง
เด้อ
บ่ฮ้อนดอก
ห้อยเลยห้อยเลยห้อยเลย
มาเออจะเอาอาหาร
ที่แต่ของกินบ้านนอกครับ
อืมของแซ่บเลย เออ
เห็นป้ากันกินข้าวพู แซ่บบอกล่ะ
อ้าอ้ากับเบื่อ
แซ่บบ่ต้นข้าวหึ
เอาข้าว
อืม
ข้าวอ่ะ โอ้ตั้งน้องกินน้ำไม่เพื่อน
มันกำลังมันนอนเลยค่ะน้ำ
น้ำนะทางบนมันบด
กินน้ำเลยพวก
ใช่ปะ อืม
ไม่เอาใจ
กินก่อนกินก่อน แซ่บบ่ติง
เออ ครับ กินดีๆก็เห็นช่างอ่ะ เอามัน
นั่งเลยดิคะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
อืมฮ้อนบ่เนี่ย ฮ้อน ฮ้อนแห้งบ่
น้ำน้ำ มันฮ้อน ดูเพิ่นกิน กิน อยู่หน้ามันก็อึดน้ำพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำบ่มีน้องสาเนาะจะตักน้ำห้วยบ่
อืม โอ้ตักน้ำสั่งนะเขาบ่ได้มาใส่
คือคือว่าในห้องนั่นนี่ก็คือว่ามีงามงามได้
น้ำกับมันลงไปอ่ะ
ก็ย่างมันในห้องตกลูกก็งามได้ คือ
น้ำอยู่น้ำแม่
นั่นนี่แหละไกลกว่า
แม่ไปตักน้ำทางกอกก็เจ้า แม่
ทางกอกเขาน่ะ
กินได้ที่แม่
ไม่ยังนะ
ที่กิน
เอ้า
ดูไข่
ระหว่างตัวนี้กับตัวน่ะ ไผ่ไก่
นี่นะใกล้อยู่
เข้ามาใกล้เลย
น้ำก็จะไหลลงน้ำเขาอาบไหลลงมาเฉยเลยไปอยากมาใช้ไปอิ่วน้ำทางกอกมาใช้
เออ เออ
อันนี้เขาเห็ดอยู่เห็ดกินเนี่ย
เฮาบ่ฮู้เนาะ แต่เฮามีแต่ว่าสะอาดซื่อๆแต่เฮาบ่ฮู้ว่ามันไหลจากผ่านเพื่อนอื่นหั้นนะ
ผ่านน้ำในทางแอร์ได้ลงมาเนี่ย
เออ นอกจากล้างถ้วยได้อยู่เนาะ
อืม ตักเอาร่างถ้วยร่างบ่วงได้อยู่
อืม
มันใส่ได้ค่ะ
มาเข้า
มาค่ะ
ไล่มาเข้าเนาะ
มาแต่น้ำ
มาเข้าเฮ็ดกิน
มีอันน้ำบาดาลยังไข่ได้สบายได้เนาะ
อืม
ทางไกลๆอิ่วก็ยังพอไข่ได้แบบ เฮาอิ่วพอได้ใช้ได้อาบหั้นเนาะอันนี้มันบ่มีมันก็ คือว่าแหละยาก
ไกลเติบแล้วเพิ่นไปหอดน้ำหมูกับย่างไปไปขดนี่เขาขดนั่นเขาขดนั่นจังฮอด
เลาะแคมไรบิ๊กไป เอาไปอาบเอามือนะ
สามขดจังฮอด
จังฮอดน้ำ
ไปก็เออ มาเด้อยังกินในห้องมาเด้อ
อืม เจ้าหามมือหรือจังหามมันนี่เต็มทางอันนี้บ่
เมื่อละหาบ
ทางใหญ่อันนี้ เอาบ่
บ่ได้เช้า หาบแต่ผู้ฮอดเที่ยงคือ
ว้าวค่อยหา
เขาหับเขาหับน้ำท้ารถแมว อย่างนั้นเขาก็ไปทัน หาน้ำเขาแหลน
เศร้านำได้เฮา ฮ้อนบ่มีลมปานใดอยู่นาเนาะป่าไม้ก็หลายอุดมสมบูรณ์อยู่คือบ่มีลมว่ะ เงียบสงัดเลย
นานปลาบิสดะ
นาบาวิกเนาะ
ไพ่ว่าเอิญไพ่ว่าว่าว่าปลาอยู่คาอยู่คาเลย
เด้อ
หน้าตัวมินแต่ปลาอยู่คาเอาซั่น
อ่ะอยู่หัวก็เอิ้นป้าอยู่ข้าง
เขาว่าหน้าเขาว่าหน้าโตมินแต่ปลาอยู่คาเขาจะว่าแกเอาว่า
เพิ่นก็กินข้าวเที่ยงเลยเนาะพี่น้อง สาวจ่อยก็สิขอตัวเพียงส่ำนี้เด้อไว้พบพ้อกันในคลิปพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
พี่น้อง
แซ่บบ่
กินเองมันนี่
กินแล้วอยู่บ่ฮะ กินแล้วอยู่บ่กับข้าวกับไม้ บ่แล้วบ่
กินเองไม่ไปให้ไปป้อน
จำเปะ
อ่ะก้มสลัดก็ลูกอืมก้มหักเอง
จะ
อืม